ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำกับเรื่องราวที่น่าสนใจในปี 2557 สถานการณ์รอบโลกมีอะไรที่พวกเราจะต้องติดตามกันบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะเรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหลังคณะรัฐศาสตร์และคณะหลายๆคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ที่รวมกันหลายคณะมากเลยทีนี้เรื่องราวอาจารย์เล่าให้เราฟังกันไปเกี่ยวกับสถานการณ์ในรอบปีที่แล้วมามีอะไรที่น่าสนใจที่นี่ปีใหม่เนี่ยหลายคนกำลังจับตามองเหมือนกันว่าเอ๊ะสถานการณ์โลกมันจะดูดีขึ้นไหมความสัมพันธ์ต่างๆจะดูไปในทางบวกไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
สวัสดีครับ ครับ ครับ มา ครับ ครับ ปีหน้านี่เริ่มตั้งแต่มกราคมเนี่ยนะครับก็ปีใหม่ของจีนนะครับเป็นปีมะเมีย
ค่ะ มาเมียปีม้า
นะครับปีมอม้าคึกคักนะครับแต่
เป็นม้าทองคำหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เป็นม้าทองคำหรือจะเป็นม้าจะดีดใครลงจาก
โอ้ย
ผู้นำหรือเปล่าเพราะจะมีการเลือกตั้งหลายแห่งนะ
อ๋อรวมถึงเมืองไทยหรือเปล่า
นะครับในปีหน้าจะ ก็ต้องรอดูกกต.เขาว่ายังไง
ตกลงว่าจะเอายังไง
นะครับ ครับครับ
ค่ะ
เดือนมกราคมก็เริ่มต้นด้วยนะครับเป็นปีใหม่ของจีนนะครับปีม้าคึกคักเนี่ยนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนเป็นตรุษจีนปีนี้เร็วปลายเดือนได้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ เพราะว่าตรุษจีนปีนี้เร็วนะสิ้นเดือนมกรา ค่ะ
ก็จะมีพอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ต้องจับตามองเพราะจะมีการเปลี่ยนตัว ผู้ว่าการธนาคารกลางของอเมริกา
อ๋อโอ้จะมีผลไหมอาจารย์คะ
นะครับครับครับจะ คุณเจเน็ตเยเลนก็จะขึ้นมานะครับแทนที่คุณเบอร์นาเก้นะครับก็คงจะมาคอยดูซิว่านโยบายเนี่ยนะครับเรื่องของ
อ่า ค่ะ
QE เรื่องของปั๊มเงินเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับจะยังคงดำเนินอยู่ต่อไปหรือว่าจะมีการปรับลดทอนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเมืองโลกดังนั้นกุมภาก็น่าจะจับตาอันนี้นะครับพอมาถึงเดือนเมษาเนี่ยจะมีการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในอัฟกานิสถานนะครับฮามิดคาไซนี่เป็นประธานาธิบดีมา2สมัยแล้วครับก็คงจะต้องดูคนใหม่นะครับเพราะว่าในปลายปีหน้าเนี่ยนะครับอเมริกาก็จะถอนฐานทั้งหมดออกไปจากอัฟกานิสถาน
ค่ะ อืม อ๋อเออน่าสนใจ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าจับตามองนะครับว่าผู้นำคนใหม่จะมีนโยบายเป็นยังไงจะนโยบายอารมณ์อร่วยกับ
ค่ะ
พวกที่ต่อต้านหรือว่าจะมีนโยบายที่แข็งกร้าวจะร่วมมือยังไงต่างๆเหล่านี้
อืม ที่เอาทหารออกเพราะไม่มีตังค์แล้วหรือว่า <laughs> ตังค์หมดแล้ว
นะครับเพราะว่าเป็นนโยบายของประธานาธิบดีโอบามาที่บอกว่า เขาจะ ลดนะครับแต่เพราะว่าแต่ความเป็นจริงก็คือว่าไม่มีตังค์นั่นแหละนะครับแต่จะพูด
ลด กำลังการใช้กำ คือไม่มีตังค์แหละไม่มีตังค์ให้ทหารเลย
อย่างนั้นมันก็น่าเกลียดใช่ไหม
ดูเสียศักดิ์ศรีเสียฟอร์มไปหน่อยนะคะ
ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับในเดือนพฤษภาคมก็จะมีการเลือกตั้ง ในอินเดียนะครับซึ่งก็เป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และเราก็ เรารู้ว่านะครับคุณมันโมฮันสิงห์ท่านนายกคนปัจจุบันเนี่ยสุขภาพอ่อนแอมากนะครับมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจก็คงจะไม่รับตำแหน่งต่อนะครับถามว่านะครับแล้วพรรคคองเกรสเนี่ยนะครับของนาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอนยาการที่จะส่งใครนะครับก็มีข่าวว่าอาจจะเป็นลูกชายราหุลคานธีเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่พรรคคองเกรสอาจจะส่งชื่อราหุลนะครับแต่ผมคิด
ค่ะ อุ๊ยเห็นตั้งแต่น้อยตัวน้อย
แต่เขาก็อยู่ในกลุ่มเยาวชนของพรรคเนี่ยนะครับแล้วก็แต่เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็คือพรรค
ค่ะ
ภารติยชนาตะนะครับ จะส่งคนที่ค่อนข้าง popular พอสมควรนะครับชื่อนายโมดีนะครับนเรนทราโมดีซึ่งก็เป็นคล้ายๆกับเป็นผู้ว่าของรัฐกุจราตซึ่งก็เป็นรัฐที่ค่อนข้างร่ำรวยหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าคนนี้นะครับนโยบายต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าแกมีนโยบายคล้ายๆฮินดูชาตินิยมตอนที่เขาเป็นผู้ว่ากุจราตเนี่ยนะครับก็มีการประท้วงแล้วก็ทำให้คนมุสลิมในนั้นเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปพันกว่าคนอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเขานะครับก็อันนี้เพราะถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยคนมุสลิมในอินเดียก็คงจะกังวลอยู่พอสมควรนะครับอันนี้แต่เขาก็คงจะมีนโยบายที่แสดงว่าตัวเองเป็นผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็กล้าตัดสินใจซึ่งจะเป็นภาพที่แตกต่างจากคุณมันโมฮันสิงห์
อ๋อเอามา อ๋อ ค่ะ เออ อ๋อ โอ้เหรอคะโอ้แล้วจะไหวไหมเนี่ยอ๋อ อาจจะไม่พอใจอาๆๆค่ะ อืม พลิกโฉมของอินเดียเป็นไปได้
นะก็ต้อง แต่เขาจะเลือกตั้งประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าประเทศเขาใหญ่มากคนเยอะมากกกตเขาไม่มีแรงพอขนาดนั้นนะก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับก็คงจะดู
ค่ะอ๋อ คนเยอะ คนเยอะมาก ค่ะ อะ นี่คือครึ่งปีแรกของปี 2557 เดี๋ยวมาดูครึ่งปีหลังว่ามีข่าวอะไรที่ต้องเตรียมตัวติดตามกันบ้างค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดี ขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา 02 945 4555 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมของเครื่องดักจับยุง Black Hole in a Day ปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุงร้าย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย หลอดไฟดักจับที่ทนทาน Black Hole in a Day แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
มิสุมารุให้
โอ้ยพี่เข้ามาแล้ว ไปกันดีกว่า
แล้วใจ
มีซูบารุให้
รายการเบนซ์ทองหล่อค่ะ เมื่อพลอยเป็นแม่จึงรู้สึกได้ว่าแม่รักพลอยมากขนาดไหน แล้วท่านล่ะคะ รักคุณพ่อคุณแม่มากเท่าไหร่ คุณ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี้พาคุณพ่อคุณแม่มาให้ท่านทดลองขับเบนซ์สปอร์ตด้วยตัวท่านเองสิคะ เรามี A-Class SLK E-Class Hybrid
หรือเบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์
ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ราศีใดในช่วงนี้ งานล้นเงินล้น
ตอบอยากหรือตอบเพราะอยาก ห้ามพลาดนะคะ
ก่อนเลิกหรือก่อนทะเลาะกับใครได้เคลียร์กับเขาจบหรือยัง
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
การที่ต้องติดตามกันอยู่ในปีหน้านะคะอาจารย์ครึ่งปีแรกจนถึงพฤษภาไปแล้ว
ครับเดือนพฤษภาน่าจะมีการเลือกตั้งในอินเดียแล้วยังมีการเลือกตั้งในสหภาพยุโรปด้วยนะครับเป็นเลือกตั้งรัฐสภายุโรปซึ่งก็มีบทบาทอย่างสำคัญนะครับ ปีหน้าเนี่ยนะครับเลือกตั้งหลายแห่งนะครับอย่างเช่นในเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมนี้อินโดนีเซียก็เลือกตั้งนะครับประธานาธิบดีซูซิโรบาบังยุทโยโนอยู่2สมัยแล้วนะครับคงจะต้องมาดูซิว่าใครจะขึ้นมาแทนเพราะสำคัญต่ออาเซียนนะครับแต่ก่อนหน้านั้น1เดือนนะครับก็คือในเดือนมิถุนายนจะเป็นวันครบรอบ100 ปีของการ ปลงพระชนของอาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์ซึ่งนำไปสู่การเกิดของสงครามโลกครั้งที่1นี่ครบรอบ100 ปีแล้วนะครับเมื่อปี 1914 ปีนี้มันปี 2014 นะครับก็อาจจะมีข้อมูลต่างๆออกมาให้เราได้วิเคราะห์กันดูว่าสงครามมันเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
โอ้น่าสนุก
ครับเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมก็ผมว่าอินโดนีเซียนี่น่าจับตามองอย่างมากทีเดียวเพราะมันใกล้มากนะครับ
ประเทศอื่นเขามีผู้นำกันอยู่หลายๆสมัยประเทศเราอยู่ไม่ครบวาระสักที
ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของประเทศไทย
ไม่จุดเด่นหรือเปล่าไม่ทราบนโยบายไม่เคยต่อเนื่องอะไรสักอย่างเลยนะคะรัฐบาลนู้น
แต่ความจริงเปลี่ยนรัฐบาลนี่มันก็ไม่คือความจริงเราก็น่าจะมองดูนะครับว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเขาทำอะไรดีแล้วก็เอามาทำต่อนะครับแล้วก็ต่อยอดออกไปผมว่าอย่างเงี้ย
ของเรานี่คือขึ้นมาใหม่ต้องล้มหมด
ซึ่งผมเชื่อไม่
ทำอะไรดีไม่ดีล้ม
มันก็ต้องเริ่ม1ทุกทีนะครับเราไม่เคยไปถึง10ทุกทีก็ให้เข้าไปกัน15แล้วนะ
นับ1 2 3เริ่มใหม่1 2 3เริ่มใหม่หมดนะคะ
อีกอันหนึ่งที่จะมีการเลือกตั้งคือเดือนตุลาคมนะครับอันนี้บราซิลนะครับบราซิลก็ปีหน้านี่ก็เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็หลังจาก ฟุตบอลเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเลือกตั้งเลยนะครับเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งตอนนี้เป็นผู้หญิง
เลือกตั้งเลย เพราะฉะนั้นการแข่งขันฟุตบอลนี่ถ้าดีก็อาจจะได้คะแนนนิยมมาต่อนะเป็นไปได้เป็นไปได้มีผู้หญิงด้วยเหรอคะ
ถ้าบราซิลชนะเนี่ยนะอาจจะได้ นะครับ แล้วก็ ครับประธานาธิบดีคนปัจจุบันเป็นผู้หญิงนะครับดิลมารูซอฟนะครับจะอยู่ต่อในลำบากเพราะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างมีปัญหานะครับแล้วก็มีการประท้วงเป็นประจำเลยนะครับอันนี้นะครับ
ไม่แล้วจะ มีโอกาสจะ ได้อีกรอบหนึ่ง เหรอคะ ประท้วง ประท้วงกันทั่วโลกจริง
เสร็จแล้วพอมาถึงเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการเลือกตั้งในอเมริกานะครับเลือกตั้งสสเลือกตั้งสวนะครับครึ่งปีนะครับอันนี้ก็น่าจะดูเพราะว่าริพับลิกันเนี่ยนะครับอยากจะได้เสียงข้างมากนะครับจะได้มาคอยสกัด
ๆค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็เตรียมสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดี
เดโมแครต
ในรอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าปีหน้านี่เลือกตั้งหลายแห่งรวมทั้งประเทศไทยด้วย
ทั่วโลกประเทศไทยถ้า
นะครับก็น่าจับตามอง
เลือกได้นะคะคือแต่จริงๆว่าเลือกตั้งมันก็จะไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายของระบอบประชาธิปไตยหรอก
นะครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครไปคิดว่านะครับประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งไม่พอนะครับมันการบริหารจัดการจะต้องมีทั้งความชอบธรรมและก็ความชอบด้วยกฎหมายคือประชาธิปไตยมันต้องมีสองด้านเข้าด้วยกันนะครับชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ชอบธรรมนะครับถ้าหากว่าอันใดอันหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
ค่ะ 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 ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องชอบทั้งสองอย่าง
มันไม่ได้ไม่ต้องชอบทั้งสองอย่างถูกต้องนะครับต้องได้สมดุลกันนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช้หลักรัฐศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ได้นิติศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องใช้ผสมผสานกัน
แล้วก็อย่าแค่มองแต่แค่เสียงข้างมากนะครับต้องคำนึงถึงเสียงส่วนน้อยด้วยนะครับทำอย่างไรจึงจะสามารถที่จะผสมผสานทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน
ใช่ใช่ ค่ะอันนี้ถ้าทุกประเทศทั่วโลกหญิงว่าในที่สุดแล้วนะอาจารย์มันกลับมามองเห็นหลักเหมือนศาสนาพุทธก็คือจะอะไรสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้มันก็ในที่สุดก็ต้องสายกลาง
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะครับก็ ถูกต้องถูกต้องนะครับ
กลางๆเอาคุยกันได
ครับครับครับใช่นะครับประสานหลายฝ่ายกัน
้ ช่วย นะคะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่าให้อะไรมันหนักไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันก็ถึงจะไปได้ทุกประเทศนะคะอาจารย์
ครับ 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 อือฮึอือฮึอือฮึ ได้เป็นอย่างนั้น
พอมีปัญหาทะเลาะกันสุดโต่งแล้วในที่สุดก็ต้องกลับมาคุยกันแล้วก็มาเดินไปด้วยกัน
ครับ ครับถูกต้องนะครับ สุดท้ายที่น่าจับตามองก็คือเดือนธันวาคมปีหน้าอเมริกาจะถอนทหารออกหมดจากอัฟกานิสถาน
ค่ะ อัฟกานิสถาน
นะครับ
ต้องดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป
ก็ต้องคอยดูเป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นปีที่น่าตื่นเต้นนะครับปีม้าคึกคัก
นะคะ ปีม้าคึกคักปีม้าเหวี่ยงใครตกบัลลังก์อะไรตกหลังม้ามากก็ต้องติดตาม
อะไรทำนองนี้นะครับหรืออาจจะพาใครขึ้นมาสู่อำนาจก็ได้
เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีใครขี่ม้าขาวมาช่วยบ้านเราอะไรบ้างนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์จุลชีพมากค่ะอาจารย์ค่ะเอาละค่ะไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วก็กลับไปที่สถานีค่ะวันนี้อาจารย์จุลชีพดิฉันสิริบูรณ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะครับครับ นะครับ ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กคิดเด็กทำมีวิธีการออกกำลังกายง่ายๆ ด้วยการใช้กำลังแขนมาฝากค่ะ ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ออกมารณรงค์กันอยู่บ่อยๆ ว่า การแกว่งแขนช่วยบำบัดโรค แต่จะจริงหรือไม่มีคำตอบค่ะ การบริหารร่างกายด้วยการแกว่งแขนนี้ เป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนที่สืบทอดต่อกันมา เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ง่าย แถมยังทำได้ทุกเวลาที่ต้องการ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใด ๆ อีกด้วย การแกว่งแขนนั้นหากทำติดต่อกันสัก 10 นาที จะให้ประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกาย หรือช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น ทำให้อารมณ์แจ่มใสเบิกบานค่ะ เห็นประโยชน์ดีๆแบบนี้แล้วต้องลุกขึ้นมาแกว่งแขนเพื่อสุขภาพกันบ้างแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แกว่งแขนกันเสร็จแล้วก็มาแกว่ง